สวัสดีครับผมนะก็มาพบกับน้องนุ่มต่อพ่วงเมืองกระบี่กันแล้วนะครับนะครับ วันนี้น้องนุ่มก็จัดให้ลูกค้าแล้วนะครับ อีกหนึ่งพวงนะครับนะพ่วงข้างนะครับ ในรูปแบบตกแต่งสวยๆงามๆกันแล้วนะครับ ก็มารับชมกันนะครับ เห็นไหมครับ คันนี้ก็เนี่ยครับ ลวดลายมันก็ ลูกค้าก็จะเอา โทนสีน้ำตาลครีมนะครับนะคันนี้น้ำตาลครีมนะครับนะนี่น้ำตาลครีมครับ มารับชมกันได้เลยครับ ช่วยเรานะครับนะคันนี้ช่วยเรากับรถเวฟ125ไอ ครับเห็นไหมน้ำตาลครีมซึ่งก็มาดูกันครับ ไว้ทุกช็อตนี่ครับนี่ภายในครับเห็นไหมปืนที่น้ำตาล ช่วยช่วยปืนที่น้ำตาลเดี๋ยวน้องนุ่มขึ้นมาให้ดู หนังบายเหมือนเดิมนะครับ หนังบายเหมือนเดิมพ่วงข้างน้องนุ่ม เห็นไหม หนังบายนี่ครับ สนใจก็ตักทายครับตามมาได้เลยคอมเมนต์มาได้เลยนะใครสนใจจะได้อยากได้พ่วงข้างน้องนุ่มไป ประตูเรามีให้เรียบร้อยนะครับ มีเด็กมีไรค้างไว้ในข้างในเลยค้างไว้ข้างในเลยเห็นไหมครับ น้ำตาลครีมกับงามกันนี้หอมยัง แม็กซี่ดำผมพื้นกับตัวรถ มาดูข้างล่างหลังมาครับนี่ปลากัดเพื่อนเลยหนุ่มๆจะได้เรียบร้อยหมด เห็นไหม ระบบไฟเลี้ยวไฟซ้ายไฟเบรกจัดไปหนุ่มๆจะได้ไม่ต้องกลัวเส้นรถมาตรงกันนั้น นะครับเห็นไหมเฮ้ยตกแรง ลูกทุกตาต้องรู้กันลูกตา นะครับในป่าเลยรถเวฟไม่หลาชุดครับตัวนี้สีขาวสวย สวยสวยสวยครับนะ อย่างไรก็ขอฝากไปด้วยนะครับนะ เดี๋ยวน้องนุ่มมาเรียนเรื่องราคานะ เรื่องราคา ราคาเหมือนเดิมนะครับที่น้องนุ่มเคยเรียนไปแล้วราคา32,000ไม่รวมรถ32,000ไม่รวมรถสนใจก็คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวน้องนุ่มจะให้เบอร์โทรคุณครูไป TikTok โทรมานะครับนะเดี๋ยวจัดให้สักพวงครับขอบคุณมากเลยครับ มามามา